ใส่ต้องย้ายไปฝั่งนู้นแล้วมั้ง ตีไม่ถึงป่า
เดี๋ยวดูไปก่อนเดี๋ยวกูไปกับหัวแล้วกัน
โอ้โหก็ปิดกล้องปุ๊บเมื่อกี้นะครับ ลากคันเลย
ใหญ่เหรอวะ
ลากคันเลยครับเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่เองนะปิดกล้องอาร์ตกำลังจะไปขับหัวรถ
ใหญ่วะอาร์ต เข้าเลย
โดนของใหญ่ครับ
ส่วนน้ำอ่ะ เดี๋ยวเก็บก่อน
อาจไม่เข้าเลยเหรอ
ติดหลักตัววะ เข้าหลักว่ะ
โธ่
ป่ายังอยู่เลย
มีลาก มีตอครับออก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 
ออกวะยังดึกดึกดึก
โอ้ลุ้นกันนานหน่อยมันมีตอนะตอไม้ มีลาก ออกไหม
มาเรื่อยๆ
เฮ้ยมานี่
เก็บอ่ะ
เอาต้นเสามาด้วยหรือเปล่า มาครับมาเรื่อยๆอยู่
หลุดแล้ว
ได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่
ฮะ
หลุดไปแล้ว
ขยะหลุดแล้วโอ้ยขยะลอยขึ้นเลย
หลุดมาติดอีกว่ะ
มาไหมโอ๊ต
มาเรื่อยๆอาจเก็บคันดิน
อ่ะเก็บหมดเลยย้ายที่เลย ได้หนึ่งตัวย้ายเลยเรา
โอ
ป่ามันอยู่ปะดิ
้
มาไหมโอ๊ต
ติดขยะล้วนเลย
มันมีขยะมาด้วยอ่ะ
วิ่งเข้าหลักเลย
เอาอะไรไปเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
เอาสวิง
หลุดแล้วอาร์ตมาแล้วเว้ย
อืม
มาแล้วเว้ย โอ๊ตเราไปยืนที่ตั้ง แต้มแรกของวันครับ สวายหรือกายไม่ใช่กายนะกายต้องโดดแล้ว
ไกลนะจะโดน
เอาว่า
ถ้าสวายวะไม่เห็นเลย มาหนักๆตื้อๆเลยครับ
ช็อกเกอร์
ซ็อกเกอร์ใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ตัวใหญ่ว่ะครับ
โอ้ มันก็ข้าว
เฮ้ยจระเม็ด
เฮ้ยปลาอะไรวะ
จระเม็ด
อุ้ยจระเม็ดอ่ะ
รีบตักเลยนะ
โอ้สุดยอดว่ะ เฮ้ยไส้เดือนจระเม็ดเล่นเข้าแล้ว โอ้แล้วไม่ใช่ตัวเล็กด้วยนะ
สามโล
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ยดีนะติดเบ็ด
เฮ้ยย้ายหรืออยู่นี่ต่อดีกว่าโอ้โห
ย้ายฝั่งนู้น
เฮ้ยนี่มันกิโล
สามโลได้
เกิดเกิดมาไม่เคยตกได้เลยผม
เฮ้ยเอามันออกก่อน
กิโลนะ สามเหรอ
สามนะ
เอามันออกก่อนเดี๋ยวประกัน
จระเม็ด
เดี๋ยวกันเบ็ดฮัก
ต้องวิ่งคาด
เหรอมันกัดเลยเหรออุ้ย
กัดกัด
อุ้ยจระเม็ดเบลอเลยอ่ะกินไส้เดือน
ว่าเยี่ยมันตื้อแท้
มาตื้อ
กัดข้าวไปแล้วนี่เลยนะ
เบ็ดขาดไปมั้ง หลุดเลย
ๆอยู่ไหม หลุดหลุดเฉยๆ โอ้ยโอ้สุดยอดว่ะ
ย้ายฝั่งนู้นมาโอ๊ตปะ ตีง่ายกว่าไหม นะฝั่งนู้นดีกว่านะ
เฮ้ยมีผลงานแล้วนะ
ไปฝั่งนู้นตีง่ายกว่าเราไม่ต้องพูดไง
แล้วไปไปไปก็ไปได้หนึ่งแต้มนะครับย้ายเลยหนึ่งแต้มย้ายเลยเรา โหดจัด
เอาใส่ถังเลยดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวจะ
โอ้สุดยอดว่ะเออเดี๋ยวกัดถุงคา น็อกไปเลย
ประกาย
อืมไกล
โอ้ยจระเม็ด จระเม็ดมันกินปลาปลากระดีเปล่าวะ
ว่าเยี่ยมันวิ่งดีว่ะ มันกินทุกอย่างอะ
ไม่ เหรอทำไมไม่กินปลากระดีเหรอวะ โอ้สุดยอดเลยว่ะ
บอกแล้ว จระเม็ดปั่นเยอะ
เฮ้ยเรากัดมือมันอ้าปากรอแล้วโอ้ดูฟันน่ากลัวมากเลยแหว